วามมโนสานังผัวทัวปะคะวาติสวะคาตัวปะคะวตาธัมมัวสันติติโกอาคาบิโกเอหิปัสสิโกโอุปนัยโกปะจะตังเวทิตาภูววินญูเฮติสุปฏิปันโนปะคะวตัวสาวกสังโฆ วัชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆยติธรรมจตาริปุริสยุ